รัฐบาลต้องการสนองตัณหาเจ้าสัว รัฐบาลต้องการสนองตัณหาของนายทุน ก่อนที่จะลงนามกันก็เป็นไงเจ้าสัวให้เท่าไหร่รอบนี้ พรรคผมต้องการเท่าไหร่50,000 ล้าน ได้ใช่ไหมได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ระเบียบให้ไปแก้ ไอ้พิธีการให้อะไรให้ เนี่ยเป็นเพราะเรามีไอ้พวกชั่วๆเร็วๆเนี่ยที่อยู่ในแวดวงการเมืองไง กองทัพควรจะพูดความจริง วันนี้กองทัพไม่พูดความจริงอีกแล้วนะครับรัฐบาลก็ไม่พูดความจริงกองทัพก็ไม่พูดความจริงเพราะว่าคนที่พูดความจริงหายตัวไปแล้วถูกสั่งให้เก็บหุบปากอยู่เงียบๆเปล่า คุณดูกับสิ่งที่กองทัพพูดแล้วคุณดูกับสิ่งที่รัฐบาลทำกับกองทัพพูดตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันจะหันไปในทิศทางเดียวกันนะ คือ มีฝ่ายหนึ่งสองฝ่ายเนี่ยไม่พูดความจริงอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะแย้มข้อมูลออกมาอีกฝ่ายหนึ่งก็นะครับดูบทขึงขังแต่สุดท้ายปลายทางก็คือไปลงที่เดียวกันขึ้นทางด่วนแล้วไปลงที่เดียวกัน นั่นก็คือกองทัพมีความพยายามที่จะแสดงให้เราเห็นว่าเราจะมีความเข้มแข็งเราจะไม่ฟังรัฐบาลรัฐบาลพูดอะไรเราไม่สนพยายามทำอะไรที่มันแย้งกับรัฐบาลเสมอแต่สุดท้ายปลายทางกองทัพกับรัฐบาลมันไปด้วยกัน ผมพูดแค่นี้แหละเราถูกคนไทยต้มกันเอง ทุกวันนี้เขมรก็กลัวเรานะ เขาถึงไม่ยิงกับเราไงเพราะเขารู้ว่าสู้เราไม่ได้ แล้วเขารู้ด้วยว่าถ้าวันนี้เขายิงเราเมื่อไหร่ จีนก็ไม่สนับสนุน ถ้าจะลากไปที่ UNSCR อะไรเนี่ย UNSC ให้มนตรีคณะความมั่นคงแห่งสหประชาชาติยกมือโหวตเพื่อพาไทยไปศาลโลกจีนไม่ยกมือแล้วนานาชาติก็ไม่ยก เพราะคณะมนตรีทั้งหลายเขามองว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขา แม่ทัพเป็นคนหัวแข็งแต่ตอนหลังเขาดูเหมือนเขาจะโอนอ่อนตามแต่ผมมองว่าการอ่อนตามในช่วงเวลาหนึ่งของแม่ทัพกุ้งเนี่ย ผมมองว่าเขาเล่นเกมจนกระทั่งเขาทนไม่ไหวเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะปิดปราสาทตาควายปิดปราสาทตาเมืองธม ตอนกลางคืนของวันนั้นน่ะเราทิ้งตาควายเลยเขมรแม่งขึ้นมาเป็นแถวเลย เขมรขึ้นมาเพียบเลย เราถึงเสียไง นะครับที่เสียไปเพราะอะไรฮะกำลังพลเราไม่มีพวกนักการเมืองพยายามอ้างว่ายกไม่ได้เนื่องจากว่าการยกเลิก MOU มันต้องยกเลิกทั้งสองฝ่ายพร้อมกันไม่จริงครับอันนี้โกหกอันนี้โกหกชัดๆเลยเพราะถ้ามันยกเลิก MOU ฟังดีๆนะถ้ามันยกเลิก MOU เสร็จจะมีนักการเมืองติดคุกเป็นสิบเป็นสิบข้อหานะครับ 112ไปก้าวล่วงพระราชอำนาจท่านมันไม่มีนักการเมืองคนไหนแล้วครับที่อยากจะโดนตรงนี้เพราะติดคุกแน่นอน112ไม่เคยมีใครรอด ไปล่วงก้าวล่วงพระราชอำนาจโดนเต็มๆอ่ะ ถ้าสมมุติถ้าเป็นกูเลยนะไปร่วมร่าง MOU ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ MOU ในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งกูก็โดน แล้วถ้ากูรู้ว่ากูต้องโดนกูจะไปยุ่งทำไมกูจะไปยกเลิกทำไมก็ให้แม่งคารูอยู่อย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่า มันโกหกกันทั้งนั้นน่ะเราเองก็ไม่มีความพร้อม พอเราจะพร้อมก็ทำอะไรไม่ได้ เราจะพร้อมเราก็ทำอะไรไม่ได้ตาควายคุณไม่ต้องไปคาดหวังเลยไม่มีทางได้คืนมา จบอยู่แค่นี้มีวิธีเดียว ถ้ากองทัพคิดว่าท่านคือลูกหลานบรรพบุรุษสมเด็จพระนเรศคุณทำไปเถอะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดผมจะบอกวิธีการให้อีกวิธีหนึ่งนะไม่ใช่ไปขู่ว่าเราจะบินไปทิ้งระเบิดผมเปลี่ยนวิธีการใหม่ให้ก็ได้ หนึ่ง เมื่อเครื่องบินขึ้นเอาเครื่องมือเรดาร์ขึ้นไปวัดแล้วผลออกมายังไงก็ตามนั้น ถ้าผลออกมาเป็นบวก กองทัพทำหนังสือ แนบแผนที่เรดาร์ยื่นต่อเขมรและยื่นต่อรัฐบาลไอ้แผนการนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง ให้รัฐบาลดำเนินการทางการทูต นะครับสองกองทัพก็ดำเนินการทางการทูตทหาร ให้เวลา60วันคือ2เดือน ให้อย่างยาวๆเลย2เดือนให้มึงเอากำลังขึ้นมาเสริมด้วย ไหนๆมึงเอากำลังขึ้นมาเสริมมึงมาแน่นอนไหนๆมึงก็ลวงโลกว่ากองทัพเตรียมโจมตีเอาคืนปราสาทมันก็ทำไป พอเสร็จแล้วหลังจากครบ60วันเราจะประกาศให้มันเคลื่อนย้ายอีก15วันไม่เช่นนั้นเราจะใช้กำลังโจมตี แต่ในขณะเดียวกันกระทรวงต่างประเทศก็ต้องไปทำหน้าที่ที่ UN กระทรวงต่างประเทศก็ต้องทำหน้าที่ที่อาเซียน แล้วพวกอาเซียนก็จะอ้างว่านี่ไงสันติภาพอยู่ตรงนี้เซ็นกันมาแล้วบอกไม่เกี่ยวไอ้นั่นคือเรื่องเก่าแต่เรื่องใหม่คือพื้นที่เราใช้เรดาร์วัดแล้ว มันคืออย่างนี้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องความมั่นคงภายในของประเทศดังนั้นเนี่ยเรา มีความจำเป็นที่จะต้องอะไรฮะ ปกป้องอธิปไตยของเรา นะครับและอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายอันวาอิบราฮิมต้องรู้จัก กฎข้อที่5ของกฎบัตรข้อที่5ของอะไรครับสมาชิกอาเซียนโดยห้ามแทรกแซง และถ้าจะให้ดีหน่อยก็ตบหน้านายอันวาบอกที่ผ่านมาที่มีปัญหากันระหว่างไทยกับเขมรก็เพราะนายอันวาเนี่ยเป็นต้นเหตุ ตบหน้าแม่งฉีกหน้าแม่งเลย แล้วพูดไปเลยว่ารูนี้ เราเชื่อสิงคโปร์แต่แรกก็ดี แต่เผอิญประเทศเรามันมีคนขายชาติอยู่เยอะไง พอประเทศเรามันมีคนขายชาติอยู่เยอะเราก็ไม่ฟังสิงคโปร์ทั้งนั้นที่ตอนนั้นเนี่ยสิงคโปร์เป็นคนยกมือขึ้นกลางที่ประชุมเลยว่า ให้ขับ ประเทศเขมรออกจากอาเซียน ไอเรามันเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นพวกที่หวังดีแต่แอบแฝงไปด้วยการขอผลประโยชน์ ก็เลยไม่ยอมเห็นด้วยกับการที่ขับเขมรออกไปเพราะถ้าเกิดเราตัดเขมรออกจากอาเซียนตอนนั้นเราก็ไม่มีที่ฟอกเงินไง เราไม่มีที่ฟอกเงินการทำไอ้คาสิโนในประเทศไทยก็หวังจะมาฟอกเงินในไทย เพราะไม่ต้องบินไปให้มันไกลไปที่เคแมนไปที่เขมร เสียค่านายหน้าเสีย5% ฟอกกันแม่งในประเทศไทยนี่เลยไอ้เขมรมันถึงโกรธไงว่ากูฟอกของกูอยู่ดีๆมึงจะมาฟอกของมึงเองเลยเหรอนี่มึงตัดรายได้กูไปนะ ผลประโยชน์โดยนักการเมืองทั้งนั้น ไอ้ที่แม่งจะขายชาติขายแผ่นดินก็ไอ้พวกนักการเมืองนี่ทั้งหลายเนี่ยแหละแต่จะเป็นใครไปคิดกันเอาเอง ผมไม่ได้บอกว่านักการเมืองทุกคนแม่งขายชาติขายแผ่นดินผมไม่ได้บอกว่านักการเมืองแม่งทรยศชาติทรยศแผ่นดินแต่ผมกำลังบอกว่ามันน่าจะมีไอ้พวกนักการเมืองบางคนไอ้พวกพรรคการเมืองบางพรรคที่มันสุมหัวจับมือกับเขมรแล้วเตรียมพร้อมที่จะ ตัดแผ่นดินยกให้เขมรขายชาติขายแผ่นดินมันมีนักการเมืองประเภทนี้อยู่ มันมีอยู่จริงแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงจะมองเห็นแล้วว่าเป็นใครกันบ้าง ผมเห็นเสเบิร์ตแกแล้วผมหมดศรัทธาแกตั้งแต่เรื่องของศาลาตีมุกแล้ว แกบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรกำลังสืบสวนอยู่กำลังรอรับรายงานอยู่สุดท้ายแกบอกว่าศาลาตีมุกที่ไหม้ไปเนี่ย มันเกิดจากการที่ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนผมเองไม่รู้ต้นตอหรอกว่ามันมีอยู่ตรงนั้นบ้านเรือนประชาชนผมก็เข้า Google Earth ไปดูผมพยายามไปดูย้อนหลัง30วันแต่มันไปไม่ถึงไงมันไปได้แค่10กว่าวันเอง ผมเข้าได้10กว่าวันแล้วผมก็ไล่ดูนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย ไม่มีบ้านประชาชนอยู่ตรงนั้นแล้วมันไหม้ได้ยังไงแต่ว่าผมได้รับ ข่าวมาว่าตระกูลชิน เขาจะฟ้องนะฮะ กับคนที่ไปหาว่าพ่อเขาเนี่ย เป็นอดีตนายกและไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่จำเป็นพวกเราอย่าไปพิมพ์อะไรออกมานะเขาฟ้องหมดนะครับฉะนั้นตอนนี้พวกเราอย่าไปพิมพ์ชื่ออย่าไปพิมพ์อะไรที่มันฟังดูแล้วเป็นเขาอะนะครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนฟ้องเอานะครับนักการเมืองเป็นภัยของประเทศนักการเมืองเป็นภาระของเกษตรกรถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหน ผมยังไม่เคยเห็นเขาทำอะไรเพื่อประชาชนเลยนะไอโครงการที่แจกมาเนี่ยแต่ก่อนเราไม่เคยโดนแจกอาจจะพูดถึงเนี่ยทักษิณเนี่ยนะแต่จะพูดถึงทักษิณเนี่ยมันก็มีเรื่องคือจะเรียกว่าเขาเป็นต้นทางเลยก็ได้แห่งสายน้ำอ่ะเริ่มต้นการใช้ประชานิยมแจกอะไรครับเงินคนละ 2,000 ผ่านระบบเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากนั้นมาเนี่ยพอพรรคเพื่อไทยแจกไอพอพรรคไทยรักไทยแจกเสร็จ 2,000 ตอนหลังรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มาแจกเช็คช่วยชาติผมเนี่ยได้ 2,000 จากทักษิณผมได้เช็คช่วยชาติจากประชาธิปัตย์จากนั้นมาผมก็เขาก็แจกกันอยู่นะแต่ผมก็ไม่เคยใช้สิทธิ์เรื่องของลุงตู่คนละครึ่งเที่ยวทั่วไทยใจถึงคนละครึ่งอะไรพวกนี้ผมไม่เคยใช้เลยนะจนกระทั่งมาถึงอนุทินเนี่ยคนละครึ่งพลัสเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะแม้กระทั่งไอ้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจแบบพายุหมุน 10,000 บาทผมก็ไม่เคยได้ผมว่าหลายคนก็ไม่เคยได้ มันกลายเป็นว่ารัฐบาลต่อไปนี้จะอยู่ได้ก็คือการแจกเงิน รัฐบาลไม่เคยสอนให้ประชาชนรู้จักทำมาหากินด้วยตัวเองแต่รัฐบาลพยายามปล่อยให้ประชาชนดำน้ำไปหากินกันเอง ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะทุกรัฐบาลฟังดีๆนะถ้ารัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยน้อมนำพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 เอามาใช้นะผมว่าคนไทยไม่ค่อยจะเดือดร้อน แต่ไม่มีนักการเมืองคนไหนที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยนำมาใช้ ส่วนใหญ่แจกตังค์อย่างเดียวมันได้ผลและมันเร็วกว่าและยิ่งใกล้เลือกตั้งแจกตังค์สบายใจเลยแล้วตังค์ที่พวกท่านได้รับก็เงินภาษีของท่านทั้งนั้นแล้วหนี้ที่ท่านต้องชำระก็คือเงินของพวกท่านทั้งนั้นอย่าไปดีใจ มันไม่ใช่โกงเข้าสภาอย่างเดียวนะพี่ นะครับแม่งโกงทั้งนโยบายเขาเรียกว่าซื้อ voter เป็นการซื้อ voter คือคนรักต้องรักตรงๆเลยรักจริงๆเลยอ่ะแล้วก็รอความหวังการแจกใหม่มันเงินพวกเราทั้งนั้นจนกระทั่งถึงแม้ว่าเป็นการดำเนินการนโยบายทางต่างประเทศเราก็เสียหายนโยบายอะไรอะไรต่างๆที่รัฐบาลชุดนี้ทำออกมามีตรงไหนบ้างที่เราได้ประโยชน์ เราโดนอเมริกาบีบบังคับซื้อเครื่องบินโบอิ้งเราโดนอเมริกาบีบบังคับให้ปล่อยเชลยคุณรู้ว่าฟังผมดีๆนะ ถ้ามีการปล่อยเชลยศึก18คนได้คุณนับถอยหลังวันเปิดด่านได้เลยคุณนับถอยหลังได้เลยคุณเชื่อผมนั่นแหละเดี๋ยววันนั้นคุณจะรู้เลยว่านักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองพรรคไหนที่คุณเข้าใจว่าไอ้พวกนี้แหละขายชาติไอ้พวกนี้แหละทรยศชาติแต่ผมตอนนี้มันยังไม่มีนะ มันยังไม่มีนะไอการปล่อยตัว18เชลยศึกนี่ยังไม่ถือว่าเป็นการทรยศชาติไอการปล่อยตัว18เชลยศึกไม่ใช่เป็นการขายชาติเพราะมันคนละเรื่องแต่ผมกำลังบอกว่าประเทศไทยพร้อมตกเป็นเด็กข้างไข่ของประเทศใครก็ได้ถ้านักการเมืองพรรคการเมืองนั้นได้ผลประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงประชาชน ไม่คำนึงถึงพระเจ้าแผ่นดินไอ้พรรคการเมืองไอ้นักการเมืองพวกนี้มันพร้อมที่จะขายชาติมันพร้อมที่จะเทชาติขายแผ่นดินตัดแผ่นดินให้คนอื่นอยู่รวมถึงกองทัพอาจจะมีพวกขายชาติอยู่เป็นบางคน รวมถึงคนในกองทัพทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้อาจจะมีบางคนพร้อมที่จะขายชาติพร้อมที่จะขายข้อมูลพร้อมที่จะเอายศเอาตำแหน่งพร้อมที่จะอยู่ในบัญชีการเลื่อนยศปลดย้าย พร้อมที่อยากจะเป็นนายพลใครเป็นพลตรีก็อยากขึ้นพลโทใครเป็นพลโทก็อยากเป็นพลเอก ใครอยากเป็นพลเอกใครอยากเป็นรัฐบาลใครอยากเป็นรัฐมนตรีก็รอพ้นกระปลดเกษียณ วันนี้เราปฏิเสธไม่ได้หรอกความคิดของประชาชนเขากำลังมองว่าประเทศไทยแม้กระทั่งยอมให้เขมรเอาตีนมาเหยียบหน้าเพื่อนักการเมืองเพื่อพรรคการเมืองได้ประโยชน์เราก็พร้อมที่จะเอาประเทศไทยไปให้เขมรเหยียบ ไอ้คำว่าเราพร้อมในที่นี้ก็หมายความว่านักการเมืองพร้อมคนไทยประชาชนพลเรือนก็รักศักดิ์ศรีกันไปแต่รัฐบาลไทยก็พร้อมที่จะเอาประเทศไปให้เขมรมันเหยียบย่ำความพร้อมมันพร้อมตลอด24ชั่วโมง ถ้าวันนี้คุณปล่อย18เฉลยศึกเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนฟังผมให้ดี ถ้ามีการปล่อย18เฉลยศึกนั่นหมายความว่าอีกไม่นานด่านจะเปิดแล้วการเปิดด่านผมจะบอกให้เลยครับเขาจะเปิดแบบเนียนๆมาก เขาจะเริ่มเปิดด่านตั้งแต่อะไรครับโรงเกลือ เขาจะไม่เปิดปอยเปตก่อนเขาไม่เปิดนะตอนเนี้ยต่อให้จ้องจะเปิดปอยเปตเขาก็ยังไม่เปิดเขาจะโยนหินถามทาง เปิดเพื่อมนุษยธรรมอ้างอย่างนี้เลยคุณเชื่อผมได้เพราะไม่มีเหตุอย่างอื่นที่จะต้องอ้าง พอหลังจากกระแสมันเงียบลงปุ๊บมันก็ไปเปิดที่ปอยเปตภายในเดือนนี้พฤศจิกาไม่เกินธันวาไม่เกินธันวาคุณคอยดูได้เลยวันนี้หลายช่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกเสรีไอ้พลเอกรังสีไม่ว่าจะเป็นช่องข่าวใหญ่ๆอย่าง PPTV เขาเริ่มพูดถึงการยุบสภากันแล้วเหตุผลของการยุบสภานะครับก็คือการหนีการซักฟอก ผมกล้าพูดเลยว่าผมเป็นช่องแรกเลยที่พูดถึงรัฐบาลอนุทินว่าหนีโดยการยุบสภาโดนซักฟอกหนักเอาไม่อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอนุแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมองว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นเป้าโจมตีแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณอนุทินก็โดนกับเขาไปด้วยเขาเรียกว่าพ่วง แล้วการเปิดอภิปรายครั้งนี้รัฐมนตรีที่จะโดนอภิปรายแม่งมีอยู่ 3-4 คน ดังนั้นอนุทินมีทางเลือกอยู่2ทางทางแรกก็คือไม่ยุบแต่เป็นการประชุมลับไม่มีการถ่ายทอดสดไม่มีคนนอกเข้าไปในที่ประชุมสภา นักการเมืองบ้านเราคุณอย่าเอาศักดิ์ศรีมาคุย เอาผลประโยชน์มาคุย จนจำไว้เลยเดี๋ยวไม่เกินปีนี้ด่านเปิดหมด